สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูธรรมชาตินะครับ ดูทุ่งนาครับ ความเขียวขจีของทุ่งนาครับ ความสดใสสดชื่นครับผม วันนี้ก็เป็นวันว่างๆครับ วันสบายๆครับผม <laughs> วันนี้พามาดูทุ่งนา พอดีปักเบ็ดไว้1คันครับ ปักเบ็ดไว้หนึ่งหลังแค่นั้นเอง ติดปลาเลยพาพ่อแม่พี่น้องมาดูปลาที่ติดกัน นี่ เป็นปลาตะเพียนครับ ไซส์ก็สวยครับกำลังสวยโอ้เจาะเจาะเจาะ ปลาตะเพียน ปักเบ็ดไว้แค่1คันครับ ติดเฉยเลยครับ ที่ผมปักไว้เป็นเหยื่อ ลูกเขียดนะครับเขียด ปลาตะเพียนสวยมาก เดี๋ยวเราไปบวกกับไอ้ปลานวลจันทร์ที่เราได้วันก่อนเนาะ ก็โอเคน่าจะได้พอได้ ก้าง <laughs> พอได้ก้างเยอะ <laughs> ไม่ใช่ พอได้ต้มครับผมเดี๋ยวไปต้มปลาตะเพียนกับปลานวลจันทร์ต้มรวมกันไปเลย นวลจันทร์ก็ตัวก็ ใหญ่พอสมควรครับ แต่วันนี้เดินมาเอ้า ติดปลาเฉยเลย นึกว่าแต่จะไม่ติด เพราะว่าปักไว้แบบเล่นๆ ปลาเขียดที่ว่าไอ้ลูกเขียดที่ว่าเราจับได้ครับ เขียดปักลูกเขียดไว้ แปลกปลาตะเพียนกินลูกเขียดเฉยเลย สวยมาก สวยงามจริงๆ ก็เลย ได้พาพี่ๆน้องๆมาดูทุ่งนาครับ ธรรมชาติครับ นะครับ ณ เวลาวันนี้เป็นวันที่ 24 นะครับ 24 กันยา 2563 ครับ ช่วงนี้ทุ่งนาหรือว่าต้นข้าวของเราก็จะเริ่ม เขาเรียกอะไรครับ มันจะเริ่มตั้งท้องครับเนาะ ก็ เริ่มตั้งท้องกันแล้ว เริ่มตั้งท้องกันแล้ว ข้าวก็จะสวย ช่วงนี้ มองไปทางไหนนี่ก็มีแต่ความเขียวขจีของต้นข้าวแล้วก็ทุ่งนา ตรงนี้เพิ่งดำใหม่ครับ เพิ่งจะเริ่มแตกกอ แต่พวก ต้นข้าวเก่าๆที่เราหว่านเราก่อนก็นี่ครับ ตัวต้นข้าวของเราเนี่ยมันจะเริ่มกลมแล้ว เริ่มตั้งท้องครับ เริ่มตั้งท้องแล้ว กลมแล้ว ไม่แบนละ เจอระเบิดหัวไปรอบสุดท้ายนี้ก็คือว่า พอได้ระเบิดรวง <laughs> ให้ข้าวมันกอใหญ่ขึ้น ให้ เม็ดข้าวมันติดรวงมากขึ้นครับผม ครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนมองไปตรงไหนก็เขียวไปหมดครับ <laughs> แต่เจอหน้าแล้งนะครับโอ้โห พฤษภา เมษาไล่ขึ้นมาเลยมีนา ก็เริ่มตั้งแต่นี่เลยกุมภาเลยครับ กุมภาเป็นต้นไปครับแล้งแบบ ทุ่งนาแถวนี้นี่มีแต่ แผ่นดินที่แห้งแตกระแหง <laughs> ฝุ่นตลบอบอวนกันเลยทีเดียวครับแถวนี้ โอ้วัดครับวัดพอดีบ้านผมติดวัดครับไม่ไกลเท่าไหร่ มาดูธรรมชาติครับทุ่งนา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันมากๆนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรอัปเดตอะไรก็ คอยติดตามกันครับฝากติดตามด้วย เมื่อคืนก็ปักเบ็ดตรงเนี้ยแถวหนึ่งพี่ชายเขาปัก ประมาณเบ็ดประมาณสัก20 คัน20 หลัง ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆติดมาสองวันแล้วปลาช่อนตัวใหญ่2 ตัวแล้วก็ปลา เท่าแขนนี่อีกประมาณ2 ตัวแต่ปลาช่อนตัวใหญ่นี่แบบใหญ่มากอ่ะ เนี่ยเข้านี้ได้เลยครับ ตัวไซส์ตัว โลกว่าครับโล2โล3นู่นนะครับตัวปลาช่อนนะ ที่ว่าเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ ครับผมเดี๋ยวต้องเอาปลาไปเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวตาย <laughs> ใส่น้ำก่อนโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ